นะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับอยู่ฝั่งในวันนี้ ทั้งหมดถวายความเคารพ ความเคารพ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัส
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ
สะธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุ
ครับหนึ่งสองสามครับ
พร้อมทั้งนำบริการที่เกี่ยวกับงานในหน้าที่ ที่รับผิดชอบให้บริการเพื่อบริการปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชนเพื่อที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหาให้ตรงเป็นและก็สำคัญสำหรับทุกท่านก็คือโครงการปกป้องเทิดทูนสถาบันเป็นพัน มีความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนมีชีวิตข้องทุกท่าน รวมทั้งพี่น้องประชาชนที่กรุณาได้ให้การต้อนรับและ
567 ครับ ก็วันนี้ผมสาธิต ทวีผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดลพบุรีเขตเลือกตั้ง
ท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรี ท่าน ถ้าพร้อมแล้วมอบเลยครับ มองกล้องทางซ้ายครับมองกล้องทางซ้าย ถอยหลังนิดนึงนะครับ เจ้าหน้าที่รับได้เลยครับ ท่านประธานนะครับได้เยี่ยมชมกิจกรรมการทำขยะเปียกลดโลกร้อน
จากภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยอุทกบ้านของเราไม่ได้รับความเสียหายเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติ ก็จะได้นำไปช่วยเหลือ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันคุณ ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีที่ติดภารกิจที่อำเภอบ้านหมี่ ในวันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาลพบุรีนะครับเดินทางไปทุกที่นะที่จังหวัดลพบุรีของเราได้มีโครงการดีๆอะไรนะทางนั้นก็ทางกรมประชาสัมพันธ์ก็จะเดินทางไปไม่จะเป็นงานราษฎร์งานหลวงงานคณะสงฆ์นี่ ญาติโยมที่จะสมัคร วันนี้ก็มาสมัครกันได้ที่นี่ไม่ต้องผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน สภากาชาด แล้วก็มีอีกหลายหลายหน่วยงานด้วยกัน แต่เดือนนั้นมีแค่12 เดือน ดังนั้นอีก5 อำเภออาจจะไม่ได้
หน้าเข้าเครื่องครับคิดเลยครับกอดเครื่องครับโอเค หันหน้าตรง
มงคลนิมิต กุฏิพระไหม้ทั้งหลังเลยไหม้กันเยอะ ที่ข้างวัดเชิงท่าก็ไหม้ไปหนึ่งหลายหลังด้วยกันแต่เข้าปกติโยมจะต้องไปสมัครกันที่เจ้าคณะตำบลไปสมัครกันที่เจ้าอาวาส